เรามาอบปลากันนะจ๊ะ คือหอมอร่อยมากเหมือนปลาทูเลยอะ่ะ คืองานประจำเราคือทำกับข้าวเสร็จแล้วลืมหุงข้าวนะจ๊ะ เบื้องหลังลืมหุงข้าวประจำ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็ต้องมาแกะให้คุณสามีกับคุณลูกไว้ในกล่องนี้นะจ๊ะ ในหม้อ วิธีแกะปลาของเรานะจ๊ะ ตรงหัว เอาให้หมด แล้วก็ตรงนี้ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดมันจะได้ไม่เหม็นคาวนะ อันนี้คือสูตรแบบที่สุรินทร์น่ะ ที่บ้านเราสุรินทร์นะคะ เวลาย่างปลาชอบใส่ใบมะกรูดใบตะไคร้พวกเครื่อง หมักเครื่องอะ หนังคุณสามีนางไม่กินนะจ๊ะ แกะนี้ ก็เอากระดูกตรงนี้ออก ตรงนี้บางทีมันก็มีก้างนะ อันเนี้ยปลานี่มันเป็นปลาโอคล้ายๆปลาทูเลยอ่ะ มันจะเครื่อง นี่เห็นไหม ตรงแยกเนี่ย เว้ย คือที่เราแกะอย่างนี้เพราะว่าเราฝังใจที่ว่าก้างติดคอนะคะ คือก้างแบบติดคอก้างปลาทูอ่ะเราไม่รู้ว่า เนี่ย ปลาทูช่วงกลางๆตรงนี้มันจะมีก้างใช่ไหมแล้วเราก็กินตอนเด็กอ่ะมันติดคอแม่ก็เลยปั้นข้าวสวยอ่ะให้กลืนไปเลย3 คำคือหายจ้า สูตรโบราณ ปั้นข้าวสวยนะคะแต่ข้าวเหนียวเราไม่เคยลองอ่ะ เวลาก้างติดคออ่ะ เหมือนเหรียญติดคอเนาะสมัยก่อนเขาก็บอกว่าให้แมวอ่ะข่วนคอล้วงคออะไรนี่แหละสมัยโบราณอ่ะดี แกะจนเละอ่ะคือเพื่อนเคยมาบ้านนะคะนางบอกว่า ผัวนางบอกว่าเราแกะปลาทูเหมือนให้แมวอ่ะเราแกะปลาเหมือนให้แมวกินอ่ะ คือฝรั่งอ่ะอะไรที่มันมีก้างๆอ่ะเขาไม่ค่อยชอบกิน ไก่เหมือนกันไม่มีซี่โครงขายไม่มีอะไรขายนะจ๊ะต้องไปร้านเอเชีย ถ้าจะกินซี่โครงเราก็ต้องซื้อไก่เป็นตัวไปเลย เมาไปเรื่อย นี่นะจ๊ะคือยอมเหม็นข้าวคนเดียวอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยกลางๆอ่ะมันจะมีก้างบางทีนะ ชอบกินปลานี้เพราะว่าเนื้อมันเยอะ มันหนามันเยอะ ก็ดึงก้างออกมานะจ๊ะ ก็แหกดูตรงนี้ ก็ตรงนี้ คือเอาไปขยำกับใส่น้ำปลาพริกป่นนะอร่อยมาก หนังบางอันไม่กินนะ ตรงเนี้ยต้องดูว่ามีก้างไหม ตรงแยกมันนะแล้วก็แหกดู นี่ค่ะ ตรงนี้ตอนเด็กเราชอบกินตาปลาทูมากแต่เราไม่ชอบตัวปลานะเนี่ยเราชอบแคะมันมากินพอโตทำไมเราไม่ชอบเนาะกลับเป็นกลัว ตรงนี้อร่อย เกือบขม แหกเนี่ย ก็จะมีนิดหน่อย เอาไปทำน้ำยาขนมจีนก็อร่อยนะปลา ตำน้ำพริกปลาทูเนาะใส่ปลาร้าโอ้โหแซ่บ เดี๋ยวทำน้ำพริกปลาทูดีกว่า เอาตรงเละๆมาทำ นี่ค่ะ จ้าเราก็มาใส่นะจ๊ะ อาวุธนี้ห้ามขาดนะจ๊ะอยู่เมืองนอกต้องมี คือตำทีฝรั่งหนวกหูทั้งบ้านอ่ะ ดูบรรยากาศนะจ๊ะ ใส่ผักชีลาวนะจ๊ะสูตรเราเอง เราเลือกปลาแบบคนในบ้านไม่ต้องการอ่ะแบบที่เหลสุดอ่ะ ก็มาต้มกับน้ำปลาร้านิดนึง น้ำปลาร้าของคุณไม้นะจ๊ะจะหมดอายุแล้ว ใส่ลงไปนะจ๊ะ เราต้องรีบตำคุณสามีตื่นมานางไล่ปิดประตูหมดเลยนะจ๊ะ นางเหม็นนาง เสร็จแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเปลือกมันเราเก็บไว้ล้างมือเนี่ย กันเหม็น ว้าวพระเจ้าจอร์จมันยอดมากเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ หอม เสร็จแล้วจ้ามื้อแซ่บของเรา ถ้ารอคุณสามีอบนะ ได้กินเที่ยงจ้านางยังไม่ตื่น สวัสดีค่ะมาจ้าทุกคน เสร็จแล้วนะจ๊ะแกะปลาอะไรเสร็จเรียบร้อย ได้เวลานั่งกิน คือชอบกินอย่างเงี้ยน้ำพริก กินง่ายอยู่ง่ายสบายท้อง อร่อย ไม่มีผัก ผักเราแกะแล้วเนี่ยยังมีก้าง
Physiquement, il était fatigué pour raison de santé, mais psychologiquement, je n'avais rien remarqué et personne d'autre non plus à ma connaissance.
ใส่ผักชีลาวมันจะหอม กินไม่หมดสามารถไปทำน้ำยาขนมจีนต่อได้นะ
C'est effectivement pour lui un soulagement de, évidemment, faire preuve, comme il le dirait, de repentance. Je pense que pour le croyant qu'il est, c'est important qu'il ait pu faire preuve de cette force.
Des traces d'hydrocarbures sont relevées par le laboratoire central de la préfecture de police de Paris, mais l'élément déterminant, ce sont les images de caméras de vidéoprotection. On y voit un homme sortir de la cathédrale 15 minutes après les premiers appels aux pompiers. Pour l'instant, le mobile du bénévole n'est pas...
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Emmanuel Macron convoque une réunion du Conseil de défense écologique ce matin. Le ministre et la ministre de la Transition écologique sont attendus à l'Élysée en ce moment même. Objectif: transformer l'essai de la Convention citoyenne et répondre à l'urgence.
แดดดีนะจ๊ะ ร้อน
Dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh.